สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำการ machanic rigging นะคะ โดยชิงช้าสวรรค์ของเราเราก็ได้ทำสร้างไว้หมดแล้วค่ะ เราก็จะมาทำตรงแท่งตรงนี้นะคะ คือเป็นตรงวงล้อของเรานั่นเองค่ะ เราก็จะทำการ Ctrl G ค่ะ เพื่อกรุ๊ปมันไว้ด้วยกัน และเราก็จะเปลี่ยนชื่อค่ะ แล้วเราก็จะกดที่ Shift D ค่ะ เพื่อ Copy ออกมานะคะ พอเราได้ตัว Copy ออกมาแล้ว เราก็จะไปที่ Rotate Z ค่ะ กดในองศาที่วงล้อของเรามันไอ้นี่นะคะ เราก็จะชิปไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ทั้ง สิบสอง แท่งนะคะ ตามองศาที่เราวางไว้ก็คือจะออกมาพอดีกันและเท่ากันเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำตรงจุดนี้นะคะ ก็คือเป็นแท่งที่เราเอาจะต้องเอาห่วงใส่เข้าไปค่ะ เราก็จะทำการ Ctrl G ค่ะ ขั้นตอนก็จะเหมือนตอนที่เราทำกับตัวแท่งเลยค่ะ Shift D ค่ะ องศาทุกอย่างก็จะต้องเท่ากันนะคะ เพื่อที่มันจะได้พอดีกัน นี่ค่ะ ออกมาเป็น สิบสอง เท่ากันแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูที่เมนหลักของเราค่ะ ก็คือตัววงกลมใหญ่นะคะ ก็จะทำเหมือนเดิมค่ะ ก็คือ Ctrl G ค่ะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นเมนหลักเลยนะคะ และด้วยความที่อยากให้ตรงกลางมันหมุนไปด้วยกันนะคะ ก็จะเอาทั้งหมดตอนนี้นะคะ ก็คือชิป แล้วก็ลากเข้าเมนค่ะ แล้วก็เอาตัวนี้ลากเข้าเมนเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาลองหมุนกันดูค่ะ อันนี้ก็คือเราหมุนได้ปกตินะคะ ทีนี้เราจะมาดูที่ตัวชิงช้านะคะ อันดับแรกเราก็จะมาดูที่ห่วงค่ะ เหมือนเดิมค่ะ Ctrl G ค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อค่ะ ตอนนี้ center มันจะอยู่ตรงที่ชิงช้านะคะ ยังไม่ได้อยู่ในตัวห่วง เราก็จะทำการ modify ค่ะ แล้วก็กดที่ center pivot ค่ะ มันก็จะมาอยู่ที่ห่วงของเราแล้ว แล้วเราก็เลือกทั้งหมดของชิงช้านะคะ ลากเข้าไปอยู่ในตัวห่วงค่ะ แล้วเราก็จะมาลองหมุนดูค่ะ อันนี้ก็คือเราหมุนได้ปกตินะคะ ทีนี้เราก็จะทำการชิปตัวชิงช้าที่มีห่วงของเรานะคะ ก็คือให้ออกมา สิบสอง ห่วงค่ะ โดยการชิป D เหมือนเดิมค่ะ และเราก็จะเอาตัวชิงช้ากับห่วงมันเข้ามาด้วยกันนะคะ โดยการที่เลือกที่จุดแท่งนี้ค่ะ แล้ว Control แล้วก็เลือกตรงนี้ที่ตัวห่วงแรกนะคะ constraint แล้วก็ constraint point ค่ะ แล้วก็เราจะไม่ติ๊ก maintain offset นะคะ และ apply ค่ะ ตอนนี้มันก็จะเด้งเข้ามาแล้ว เราก็จะทำเหมือนกันไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเราก็จะต้องระวังนิดนึงเผื่อกดผิดอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะเป็นวิธีที่ค่อนข้างง่ายและรวดเร็วนะคะ แล้วก็องศาทุกอย่างจะได้เท่ากันหมดเลยนะคะนี่ค่ะ ก็จะพอดีกันเลย แล้วทีนี้เราก็จะมาลองหมุนดูนะคะ ก็คือกดที่เมนค่ะ อ่า อันนี้ก็คือสำเร็จเรียบร้อยนะคะ ก็คือจะประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เราก็มาคลิกที่ตัวเมนนะคะ แล้วก็มาดูที่เฟรมของเราค่ะ กด S นะคะ เพื่อการเซตคีย์ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาดู เราอยากให้มันหมุนเท่าไหร่เราก็คลิกไปเลยค่ะนี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะงานของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ